เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสุภาพร วิเศษศักดิ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโคกสูงหนองเสียวหนองขี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน และภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เนื่องจากวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ผู้เรียนรู้สึกว่ายากและน่าเบื่อ นักเรียนเกิดเจตคติที่ไม่ดีต่อรายวิชาภาษาอังกฤษ พบว่าพฤติกรรมของนักเรียนในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษจะเหมือนกันทุกระดับชั้นคือ นักเรียนไม่รู้ ไม่จำคำศัพท์พื้นฐาน ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ขาดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ ไม่สามารถอ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้อง และนักเรียนไม่มีทักษะการคิดวิเคราะห์ ดิฉันได้นำปัญหาเหล่านี้มาวิเคราะห์และนำเข้าสู่กระบวนการ PLC กับครูผู้สอนในกลุ่มสาระเดียวกันว่า ในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้กับนักเรียน เราจะต้องแก้ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อแก้ปัญหาดังกล่าวได้ ก็จะทำให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ และกล้าที่จะแสดงออกในการใช้ภาษาอังกฤษ และที่สำคัญจะส่งผลให้ผู้เรียนอยากเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้น ดิฉันจึงมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาและกระตุ้นความสนใจให้นักเรียนสนใจด้วยวิธีการต่างๆ โดยใช้เกมสอดแทรกในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนจดจำคำศัพท์ ใช้แอปพลิเคชัน สื่อภาพ และบัตรคำที่มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น นำไปสู่การพัฒนาการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ทฤษฎีการสอนแบบ Communicative Language Teaching หรือ CLT เป็นการเรียนภาษาแบบสื่อสาร เป็นการเชื่อมโยงระหว่างความรู้ทางภาษา ทักษะทางภาษา และความสามารถในการสื่อสาร ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง Weather and Seasons เรื่อง How the Weather Today รายวิชาภาษาอังกฤษ รหัสวิชา ออ่าง 14101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยคำนึงถึงบริบทของผู้เรียน ให้มีความสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และมีการบูรณาการกับท้องถิ่นของผู้เรียน จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้น่าสนใจ มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดแทรกในทุกบทเรียนที่สอน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้คิดและปฏิบัติจริง จัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน จนส่งผลให้คุณภาพของผู้เรียนโดยรวมมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล นักเรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ทั้งนี้เป็นเพราะกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่สร้างขึ้น มีกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย ใช้สื่อ PowerPoint ประเภท CAI เล่นเกมตามความสนใจและความสามารถของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษา และเกิดการพัฒนาการเรียนภาษาอย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีลักษณะแตกต่างกันหลายรูปแบบ ดังนี้ นักเรียนอ่านออกเสียงคำศัพท์ และบอกความหมายคำศัพท์ พูดสนทนาเพื่อขอและให้ข้อมูล พูดให้ข้อมูลและเขียนประโยคคำถามเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ หลังใช้วิธีสอนสามารถส่งเสริมผลการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนให้สูงขึ้น นักเรียนสามารถปฏิบัติตามคำสั่ง คำขอร้อง คำแนะนำง่ายๆ ที่ใช้ในห้องเรียน สามารถสนทนาโต้ตอบประโยคถูกต้องตามหลักการอ่าน ให้ข้อมูลความรู้สึกเกี่ยวกับตนเอง และเรื่องใกล้ตัว โดยใช้คำศัพท์เหมาะสมกับวัย บอกคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศได้ และนำเสนอด้วยการพูดและเขียน เข้าร่วมกิจกรรมทางภาษา อ่านและพูดในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน ครูผู้สอนรวบรวมคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ โดยใช้วิธีการประเมินผล โดยการให้นักเรียนอ่านและบอกความหมายของคำศัพท์ และการใช้คำศัพท์ในประโยค โดยใช้เกมและสื่อบัตรคำประกอบ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง นำกระบวนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษที่หลากหลายรูปแบบ เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข คู่คุณธรรม โดยการนำเกมและเพลงเข้ามาช่วยในการนำเข้าสู่บทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ ได้ท่องอ่านคำศัพท์ และได้เรียนรู้ผ่านบทเพลงและเกม จะส่งผลต่อการพัฒนานักเรียนทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา การใช้เกมและเพลงนั้นได้สอดคล้องตามจุดประสงค์ของเรื่องที่เรียน และเป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้นำเกมจากสื่อ PowerPoint ประเภท CAI มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน ไม่ทำให้การเรียนวิชาภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่น่าเบื่อและยากเกินไปสำหรับนักเรียน และเน้นการลงมือปฏิบัติตามทฤษฎี Learning by Doing ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จะทำให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติครบทั้ง 4 ทักษะคือ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้การเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยการเขียนคำศัพท์ควรรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง ฝึกพูดประโยคสนทนา มีความรู้ความสามารถในการเขียนคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆได้ตามความเหมาะสม กับระดับชั้นเรียนและตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งผลให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐาน ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันได้ และมีความรู้พื้นฐาน มีความพร้อมที่จะเรียนในระดับที่สูงขึ้น โดยดิฉันคาดหวังว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ จะทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ มีความมั่นใจในตัวเอง และกล้าแสดงออก กล้าใช้ภาษาอังกฤษในสถานศึกษา และสถานที่ต่างๆ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษ และส่งผลให้นักเรียนมีการเรียนรู้และพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอขอบพระคุณค่ะ